สบายดีทุกคนก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ye3 Vlog เนาะซึ่งว่าตอนนี้ก็สวยละยังบ่ได้กินหยังเลยก็เลยคิดหยังบ่ออกสั่งข้าวปุ้นแจ่วขิงมากินซะสั่งใกล้ๆบ้านนี่แหละบ่ได้ไกลตัวนี้สั่งนะเป็นชุดน้อยเด้อชุดน้อยจะมีนี่เนาะข้าวปุ้นสำหรับกินสองคนนี่แหละประมาณสองคนนี่แล้วก็เครื่องปรุงมันเนาะจะมีขิงแจ่วขิงอะเนาะแล้วก็ปลาแดกถั่วงอกน้ำตาลอย่างนี้แหละกับเป็นผักกับธรรมดาแล้วก็นี่ก็จะเป็นผักที่เป็นลวกไว้ใส่กับข้าวปุ้นอะเนาะนี่แล้วก็เขียบหมูแล้วก็สุดท้ายก็แม่นน้ำที่เป็นลวกข้าวปุ้นหั่นหรือว่าน้ำน้ำข้าวปุ้นนั่นแหละเนาะไปเดี๋ยวลองผสมเบิ่งสำหรับไผที่ยังผสมบ่เป็นนะนะก็ก็สามารถเบิ่งได้เนาะ
Okay.
นี่ทำอิดก็สิเริ่มใส่ปลาแดกกันก่อนปลาแดกกับแจ่วขิงอะเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็นอกจากสิมากินข้าวปุ้นแล้วก็เฮาก็สิมาลมเรื่องช่องของเฮาเนาะว่าช่องของเฮานี่เป็นมาจั่งใดแล้วก็เป็นหยังคือตั้งชื่อว่า Ye3 Vlog อะเนาะ
Wow.
ซึ่งแรกๆล่ะเฮาก็สิเฮ็ดช่องชื่อ Back to Sea อะเนาะแต่ว่าสิเฮ็ดเป็นช่องท่องเที่ยวตอนนั้นเฮาก็เลยคิดว่าจั่งใดตอนนั้นก็ต้นต้นปีแหละกำลังสิเริ่มเที่ยวนะพอดีมีโควิดมาก่อนเฮาก็ว่าเอ้าเที่ยวก็บ่ได้เที่ยวแล้วก็สิเริ่มเฮ็ดจั่งใดบัดนี้นะนะข้าวปุ้นแจ่วขิงนี่นะคันคันสิแซ่บน่ะมันต้องปลาแดกเอ๊าะนี่มันต้องแซ่บนะแบบมันต้องนัวจั่งซี้นะต้องนัวอืมขนาดติดมือก็ยังหอมละใส่จักสองบ่วงเนาะปลาแดกเอ๊าะนี่นะต่อมาแล้วแม่นใส่อั่นแจ่วมันเนาะแจ่วขิงมันนะเดี๋ยวอันนี้เอาไว้นี่ก่อนนี่เนาะแจ่วขิงมันคันไผมักมักเผ็ดก็ใส่ใส่หลายๆโลดเนาะ
Okay.
ส่วนข้อยนี่มักธรรมดาใส่จักประมาณนี่แต่กี้ก็บ่ได้มักเดะข้าวปุ้นแจ่วขิงบ่มักเลยแบบมันเป็นอิหยังที่แบบซี้นก็บ่มีอิหยังก็บ่มีอะนะแบบมีแต่ขิงกับปลาแดกซื่อๆก็ว่าพากันไปกินอะนะแบบบัดได้ลองเทื่อทำอิฐเทื่อที่สองมาแล้วก็ติดใจอะนะแบบอ๊ามันมันแซ่บอะนะมันแบบแบบมันแซ่บที่ว่าแบบจั่งใดวะแบบมันมีกลิ่นกลิ่นหอมของขิงเนาะแล้วก็แบบมีรสชาติเผ็ดน่ะนะแบบสไตล์แบบคนลาวคนอีสานนี่มักขนาดแบบนี้นะโอ้อันนี้แป้งนัว <laughs> คิดว่าน้ำตาลเนาะเดี๋ยวมาลมกันต่อบัดแล้วล่ะบัดนี้เนาะเกิดเกิดโควิดแล้วก็บ่ได้บ่ได้ไปเที่ยวบ่ได้ไปหยังเราก็เลยคิดว่าอ้าวเราสิสร้างช่องแบบใดเนาะที่ว่าได้เห็นการเคลื่อนไหวของเรานะก็เลยคิดคิดไปคิดมาเออเราก็ใส่ชื่อ Ye3 Vlog ดีบ่แบบ
Okay.
เรานอกนอกจากสิอั่นเฮ็ดคลิปท่องเที่ยวแล้วเนาะในช่องของ Ye3 Vlog นี่นะเฮ็ดคลิปท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีคลิปกินอาหารแล้วก็คลิปทดลองเนาะที่ว่าเห็นเห็นผ่านๆมานะเออเราก็เลยคิดว่าเออน่าจะใส่เป็นช่อง Ye3 Vlog แล้วแล้วก็เลยช่องอั่น Back to Scene ก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อตอนนั้นสำหรับช่องช่องที่ว่ามีสาระมีหยังเราก็มีในช่องมีสาระก็คือช่อง Teach เนาะช่องสอนนะซึ่งว่าจะเป็นการสอนแบบเอาบทเรียนมหกมห้ามหยังมาสอนหั้นนะตัวนั้นอ่ะ เดี๋ยวน่าจะได้ละแต่ต่อมาก็ใส่ใส่อันน้ำน้ำลวกข้าวปุ้นนี่เนาะ ส่วนหลายข้าวปุ้นแจ่วขิงนี่ที่เห็น ผู้หญิงเนาะผู้หญิงจะมักแบบนี้นะแบบ กินแบบนี้นะ จุกมาจิกนะผู้หญิงเขาจะจะมักส่วนหลายผู้ชายก็บ่ค่อยเห็นกินปานใดบ่ค่อยมักเห็นปานใด แล้วก็เฮาก็มาล้มกันต่อลาคือช่อง Ye3 Vlog นี่เนาะ แม่นเฮาจะเน้นเนาะใช้คำว่าเน้นเลยเนาะเน้นเน้นแม่นเน้นท่องเที่ยวเนาะซึ่งสิเฮ็ดปัจจุบันเนี่ยนะแม่นเน้นท่องเที่ยวแล้วก็เน้นเรื่องอาหาร ที่ว่าอยากเฮ็ดก็คือว่าเฮาเฮาอยากไปเที่ยวต่างถิ่นน่ะนะไปเที่ยวต่างถิ่นแล้วก็ไปกินอาหารที่แบบเฮายังบ่เคยกิน แบบข้อยเชื่อว่ามันเฮายังมีหลายหลายอย่างนะที่เฮายังบ่ฮู้เกี่ยวกับประเทศลาวนะคือว่าเฮาจากทางเหนือเดะมีหยังแหน่แบบมีอั่น มีหยังที่ว่าเป็นอาหารเป็นอาหารหลักหั้นนะแล้วก็ทั้งภาคกลางเดแล้วก็ทั้งอันภาคใต้เดเนาะแบบเฮาอยากไปลองเบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าหั้นนะแล้ว เฮาก็อยากมาแบบมันก็คือสิม่วนดีอะนะแบบเฮาไปในต่างถิ่นแล้วเฮาได้กินอาหารที่เฮาบ่เคยกินจักเทื่อนะตั้งแต่น้อยมาแล้วบ่เคยกินจักเทื่อแล้วก็ไปสถานที่ต่างๆที่เฮายังบ่เคยไปนะเออมันก็คือว่ามันก็เป็นสิ่งท้าทายอันนึงที่เฮาอยากคิดหั้นนะเฮาก็เลยสร้างช่องตัวนี้ขึ้นมา ชื่อว่าช่อง Ye3 Vlog นี่เนาะ แต่ว่าไผก็เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เด้อ อืม แซ่บๆเดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มอันนี้ก่อนอืม แบบ น้ำลายแตกเลยนะนี่เพิ่มอีก อืม เพิ่มปลาแดกอีกหน่อยนึง สำหรับไผ่ไผ่ที่บ่บ่ทันเคยกินนะนี่เนาะมันสิเป็นน้ำน้ำแบบนี้นะ เขาเอิ้นข้าวปุ้นแจ่วขิงเนาะแต่บ่ฮู้ว่าแถวเขตเหนือเขตใต้นะเขาเจ้าเอิ้นจังไดแต่ว่าแถวนี้เขาเจ้าเอิ้นข้าวปุ้นแจ่วขิง แต่ส่วนส่วนอันเพื่อนบ้านเนาะหรือว่าภาคอีสานภาคหยังนะก็ก็มีที่บอก ถ้าไปเบิ่งคลิปนี้เนาะ เห็นก็ลองแท็กๆให้พี่น้องแถวทางนั้นเบิ่งเนาะว่า เขาเจ้าเอิ้นข้าวปุ้นหยังนะเพราะว่าเฮาก็จะ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมคือกันนะ อ่ะต่อมาเฮาก็สิใส่ ข้าวปุ้นเนาะไป ข้าวปุ้นนี่เพิ่นก็สิมีข้าวปุ้นให้แล้วก็มีหัวข้าวปุ้นให้พร้อม หัวจะเป็นจุกเป็นจุกเนาะ บางคนเอิ้นว่าหัวไก่อย่างไร อึบอึบ คันแซ่บแท้อะไรก็ต้องมันมันต้องมีป่านะป่านิลเนาะ โอเคเนาะสำหรับ ไผที่ว่ามัก คลิปแบบนี้เนาะแล้วก็ มักไลฟ์สไตล์แบบนี้นะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เด้อสิ่งสำคัญเลยแม่นกด Subscribe ให้เนาะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เบิ่งเบิ่งแล้วบ่ค่อยซับหั้นนะ ก็อยากฝากอยากฝากช่อง Ye3 Vlog นี่เนาะไว้ในดวงใจของทุกคนเด้อ เดี๋ยวโปรโมทก่อนเดี๋ยวช่วงนี้ประมาณแบบว่า เฮาสิพยายามลงคลิปเนาะวันพุธกับวันเสาร์สิพยายามลงให้ได้เนาะวันพุธกับวันเสาร์ทุกๆสี่โมงเนาะสี่โมงของวันพุธแล้วก็สี่โมงของวันเสาร์ ก็สิเป็นช่วงนี้อาจจะเป็นคลิปในนครหลวงนี่ก่อน เที่ยวหลิ้นในนครหลวงหรือว่าอาจจะเป็นลงไปแถวคำม่วนบ่หรือว่าอันปากซันนี่ก่อนเพราะว่าเราบ่ทันจะลงไปไกลนะเพราะว่ามันเสี่ยงต่อสภาพอากาศเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากไว้เด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย